รถตัวหนึ่งก่อน
หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเดินทางคนเดียวจากกรุงเทพมหานคร มุ่งสู่จังหวัดเลย จุดชมวิวเลยวังใส แล้วก็ไปนอนภูทับเบิกครับ ซึ่งทริปนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมได้เจอกับน้องคนหนึ่งครับ ที่อยู่ที่ภูทับเบิก เขาขี่เวฟมาจากพระนครศรีอยุธยา ก็ถือว่าได้เจอเพื่อนใหม่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ แต่จุดประสงค์หลักของทริปนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมจะไปที่เขาค้อครับ เพื่อที่จะไปงานมิทติ้ง X-A D V แต่ก็ว่าได้เจอกับน้องชายคนนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ กับการได้เที่ยวครั้งนี้
โอเค เดี๋ยวเราลาน้องดีกว่า เดี๋ยวเราจะแยกไปเขาค้อ ส่วนน้องจะกลับอ่าอยุธยา ไป เอาแล้วโชคดี ส่วนเราก็จะไปเขาค้อนะครับ ไปหาที่นั่งเล่นก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปที่รีสอร์ท เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเช็คอินได้บ่ายสองโมง เดี๋ยวต้องไปสืบดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยหาเซเว่นหาซื้อกาแฟมานั่งกินถ่ายรูปกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เราลงมาจากทับบูเอ่อภูทับเบิกนะครับ เจอสี่แยกนี้เราต้องเลี้ยวขวานะ ไปทางพิษณุโลก เขาค้ออืมอ่าเราถึงเส้นเขาค้อแล้ว นี่แหละ เขาค้อเซอร์กิต เออ คนเขาก็จะมาขับรถถ่ายรูปกันด้วยนะครับ เส้นนี้ แต่เราก็ขับไปเรื่อยครับระมัดระวัง เพราะว่าตามข่าวก็มีเยอะ มีให้เห็นเยอะนะครับถนนเส้นนี้ อืม ตอนที่มันทำใหม่ๆ ผมมองว่ามันน่าจะเนิบแหละ แต่ตอนนี้มันก็วิ่งนานแล้วเนาะ ถนนมันก็เริ่มเงาแล้วครับ มันจะลื่นๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าไหนจะถึงก่อน รีสอร์ทอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาที่จอดดูก่อนว่าชื่อโรงแรมชื่ออะไร เอ มาแล้ว X-ADV โอเคเราเจอฟ้าใสหมอกสวยแล้ว แล้วทางนี้ ฟ้าใสหมอกสวยโซนซี ยังไงครับเนี่ย อ่า ทำไมเรามาทางนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางด้วยครับ ใช่ครับจอดตรงไหนได้ จอดตรงนี้ปะ เปลี่ยนเป็น เอส ที อาร์ อะไรนี้ สัมผัสแรกหลังจากเปลี่ยนยาง โค้งไวมากพับไวมาก โหเวอเลยอะ แบตจะหมดแล้วแบตกล้อง โอ้รถ X-ADV
ดีครับ
<laughs>
ไปแล้วพี่เดี๋ยวมาเช็คไปลงทะเบียนห้องใครห้องมันเลย
โซนใครโซนมันเลยใครอยู่โซนไหนก็
ตามไปพี่
โอ้ ไอดอลไอดอล เคยเจอแต่ใน Facebook ตัวจริงสวยมาก โอ้โห สุดยอด
งามนะ
หยดย้อยเลย
หลายบาทนะพี่น้อย
คุยกันเป็นแสน ทำได้ชุดเดียวนี่แหละไม่ใช้ไม่ได้นะ ไม่เหมือน
สิบเจ็ดค่ะ ใครหมายเลขสิบเจ็ดคะ อะไรคะ
เออตอนนี้เรามาไปรษณีย์เขาค้อ ที่ลาน meeting เขานัดไว้ที่เจ็ดโมงถึงแปดโมง เรามาถ่ายรูปเล่นกันก่อน เออสวยมาก ทริปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นทริปที่ผมประทับใจทริปหนึ่งเลยครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มางาน meeting X-ADV หรืองาน meeting มอเตอร์ไซค์แบบนี้ ก็ทริปนี้ก็ทำให้เราได้รู้จักกับเพื่อนหลายๆคน แล้วก็ ถือว่าประทับใจมากๆเลยครับ และที่ตรงนี้ก็คือเอ่อจุดชมวิวของเขาค้อนะครับ ตอนเช้าๆก็จะเจอทะเลหมอกสวยๆแบบนี้เลย ดูรถ สวยมากแต่ละคัน โอเค ตอนนี้เราออกจาก งาน meeting เขาค้อแล้วนะครับ ก็ไม่มีการรวมตัวตอนเย็น เออ ตอนก่อนกลับ ก็เลยได้แยกย้ายกันไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไป ตอนนี้คือ จะไปรูทสิบสองครับ ร้านกาแฟรูทสิบสอง ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกสองคันที่จะไปกินกาแฟที่นั่น เราได้รู้จักกันเมื่อคืนนี้ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นมาครับสำหรับงาน meeting นี่คือผมคิดว่าเป็นหัวใจหลักของการมา meeting เลยครับ คือได้เพื่อนเพิ่มและที่ขับรถรุ่นเดียวกัน ได้มิตรภาพที่เที่ยวมันเหมือนกันชอบรถรุ่นรุ่นเดียวกัน กันก็ฟินดีครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเส้นรูทสิบสองกันเลยครับ ดูแล้วพี่ๆเขา
ไม่รู้ใครเป็นใครแต่ผมเรียกพี่หมด <laughs> ผมอาจจะน้องอาจจะแก่กว่าแต่ผมขอเรียกพี่ก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆทั้งคู่ <laughs> หน่อย โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่รูทสิบสองร้านกาแฟนะครับ สามคัน ที่มากินกาแฟด้วยกันก่อน โอเคเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับอันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอยุธยาครับผม
โอเค
มาจาก จันทบุรีครับผม
เราเหลือกันอยู่สามคันเนาะ meeting กินข้าวมีสมาชิกอีกหนึ่งคน โอเคเดี๋ยวเราถ่ายวิวสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวไปสะพานอะไรนะ
สะพานเขาน้ำหนาวครับสะพานข้ามเขาน้ำหนาว
โอเค สะพานขาน้ำหนาว รอกาแฟไปก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวเราชมวิว รอบๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมสะพานกันแล้วก็คงได้กลับกรุงเทพ
ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานน้ำหนาวครับ หรือสะพานห้วยตอง เป็นสะพานทางข้ามหุบเขานะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสิบสองที่จะวิ่งทางไปชัยภูมิได้ หรือไปขอนแก่นได้ เราก็มาวิ่งถ่ายรูปกันบนสะพานครับ สะพานตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆที่หนึ่งเลยครับ บรรยากาศดีสุดๆเลย
เราจะ ไปที่ปั๊มปตทรวมกลุ่มคุยแผนกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราตอนนี้เราอยู่ที่สะพานห้วยตองนะครับ ได้วิ่งถ่ายรูปกันคนละ สามสี่ ใบ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปเจอกันที่ปั๊มปตทคุยกันเสร็จแล้วก็ คงได้แยกย้ายส่วนตัวผมเองเนี่ยน่าจะอยู่กับ พี่ที่ขับ X-ADV สีเทาเหมือนกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปที่ภูเอ่อบุรีรัมย์ไปทำธุระที่บุรีรัมย์ครับ ก็เลยว่าคืนนี้อาจจะได้นอนที่นี่อีกคืนนึง อ่าถ้ามันเกินห้าร้อยโลหรือสี่ร้อยโลเนี่ย มันจะเหนื่อยเกินไปเดี๋ยวผม อาจจะต้องวิ่งไปหาที่พักเรื่อยๆ หรืออาจถ้ายังฟิตๆก็นอนภูทับเบิกนี่แหละ
หลังจากที่เรารวมตัวกันที่ปั๊มปตทนะครับ ตอนนี้ผมก็แยกย้ายมาที่ภูทับเบิกอีกรอบหนึ่งครับ คืนนี้คงได้นอนอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืน เนื่องจากผมก็ไม่อยากจะเดินทางตอนกลางคืนไปที่บุรีรัมย์นะครับ เส้นทางหลวงชนบทเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะบรรยากาศดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่าหมอกหนาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันที่นี่อีกสักหนึ่งคืนครับ และรอบนี้ผมก็มารวมตัวกันกับคุณแซมครับที่ขับ X-ADV สีเทา เขาก็ได้จองโรงแรมมานอนที่นี่แหละหนึ่งคืน ก็ได้พบปะพูดคุยกันสักพักหนึ่งครับ แล้วผมก็แยกตัวออกมากางเต็นท์คนเดียวตรงนี้ เนื่องจากไม่อยากรบกวนเขาเหมือนกัน เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผมต้องเดินทางแต่เช้า เอาละครับทุกคน ตอนนี้ฝนตก กำลังจะเก็บเต็นท์เลย ว่าจะบินดูมุมสูงก็หน่อย แต่ก็ ฝนตก น่าจะเจอทะเลหมอกที่สวยๆ เพราะว่าฝนตกวันนี้ ตอนนี้ฝนตก เก็บเต็นท์ไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ ฝนตก ในกล้องไม่รู้มองเห็นฝนไหม แต่ก็ มาละ และดูเหมือนว่าฝนก็ไม่มีทีท่าที่จะหยุดตกเลยครับ แถมตกแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ผมตัดสินใจเก็บเต็นท์ทั้งฝนตกนั่นแหละครับ แล้วก็รีบเดินทางลงจากภูทับเบิก เพื่อที่จะเดินทางไปต่อที่บุรีรัมย์ ไม่อยากให้มันเย็นมากก็เลยต้องตัดสินใจอย่างแบบนี้ครับ โอเค เดินทางกันต่อครับ และดูเหมือนว่าผมจะตัดสินใจถูกครับที่ลงมาจากภูทับเบิกท่ามกลางสายฝน เพราะว่าลงมาข้างล่างเนี่ยบอกเลยว่าถนนแห้งกริบเลยครับ ผมเดินทางไปบุรีรัมย์โดยเส้นน้ำหนาวครับ ข้ามสะพานห้วยตองมาเมื่อแหละ ก็เดินทางมาแบบชิลๆเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถนนดีมากๆเลยครับ เป็นอะไรที่น่าวิ่งมากๆเลยเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าผมจะมาที่บุรีรัมย์ทำไม ไม่รู้ว่าผมจะพูดไปในคลิปนี้ไปบ้างหรือยัง ที่ผมมาที่บุรีรัมย์เนี่ย คือเป็นวันรวมญาติครับ เพื่อที่จะมาไหว้ศพกระดูกของคุณตา ก็เลยได้มาที่บุรีรัมย์ครับ ก็อยู่ได้ไม่นานครับ ก็คือไหว้เสร็จ ผมก็เดินทางกลับกรุงเทพเลย ก็เอาบรรยากาศที่วัดที่บุรีรัมย์มาฝากครับเส้นทางที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยครับ สองข้างทางเนี่ยเป็นทุ่งนาแบบว่าไกลหูไกลตามากๆเลย มองแบบว่าเขียวๆเนี่ยรู้สึกสบายใจแบบสุดๆเลยหลังจากที่ผมเดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับ ผมก็เจอกับเส้นลำตะคอง ต้องบอกเลยว่าทางขวามือของเราเนี่ยสวยงามมากๆเลย แล้วมันก็ทำให้ผมจะต้องแวะจอดถ่ายรูปเหมือนเคยครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่สวยๆแบบนี้ผมต้องมาอีกครั้งหนึ่งแน่ๆเลยครับ แต่รอบนี้คงไม่มีเวลาเหลือพอแล้วล่ะ เพราะว่าเรามาเที่ยวหลายวันแล้ว วันนี้คงได้กลับกรุงเทพก่อน ครั้งหน้าเนี่ยผมได้มากางเต็นท์ที่นี่แน่ๆ ผมสัญญาเลย ส่วนคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราไปเที่ยวด้วยกันนะ ไป